มาพามาชมวิธีการบูชา <laughs> เดี๋ยวนะ บูชาองค์พระแม่อุมาแล้วก็พระพิฆเนศที่บ้านแอดมินนะคะ นี่นะคะตำแหน่งก็คือเวลาที่เราเดินเข้าบ้านมานะคะ จะจ๊ะเอ๋กับท่านพอดีเลยนะคะ แล้วที่แอดมินทำอยู่แล้วก็ได้ผลมากๆเลย แล้วก็เกิดปาฏิหาริย์หลายครั้งก็คือทำแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวมาบูชาพระแม่ร่วมกันนะคะ ของแอดมินจะไม่มีอะไรเลย ถ้าวันนี้แอดมินได้มีโอกาสอยู่บ้านนะคะแอดมินก็จะมีน้ำธรรมดาเลยแล้วเดี๋ยวบ่ายๆถ้าออกไปข้างนอกก็จะซื้อพวงมาลัยมาถวายแม่นะคะ แล้วก็ที่คล้องอยู่ที่แม่นี่ก็คือเวลาที่แอดมินขอท่านได้ก็จะซื้อมาถวายแม่นะคะ ซึ่งก็ได้มาตลอดเลยนะคะ แล้วก็มาดูวิธีกรรมกันค่ะ โอมพระแม่อุมาเทวี โอมพระพิฆเนศที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอบารมีพระแม่อุมาเทวีและองค์พระพิฆเนศโปรดบันดาลความสุขความเจริญ ชื่อเสียงเงินทองโชคลาภจงบังเกิดแก่ลูกด้วยเทอญ สาธุ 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 แค่นี้ค่ะ แต่เดี๋ยวนะ แอดมินรู้สึกขนลุกที่คออีกแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว ถ้าขนลุกแบบนี้ทีไรนะคะ จะมีพระที่ทรงกฎทุกครั้งเลย เดี๋ยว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  เฮ้ยขนลุกหนักมาก เดี๋ยวไปดูดีกว่า มีไหมเนาะ <laughs> เพียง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  ขอให้เป็นจริงทีเถอะ มีไหมนะ มีไหมนะ เดี๋ยวนะ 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 เพราะนี่มันเพิ่งกี่โมงเอง มันจะมีพระที่ทรงกฎเหรอ โอ้แม่เจ้า มีค่ะ มีจริงๆด้วย มีจริงๆด้วย โอ้ย แปลกมากเลย คือมีหลายคนถามแอดว่า แอดใช้แอปอะไรคะ ถึงได้เห็นพระอาทิตย์ทรงกฎตลอดตลอดเลย บอกเลยว่าไม่ได้ใช้แอปนะคะ นี่คือสดๆเลยนะคะ คือทุกครั้งนะคะ แอดบอกกันเลยทุกครั้งที่แอดขนลุกที่ต้นคอแล้วก็รู้สึกปิติมันจะมีอาการแปลกๆอย่างเงี้ย นั่นแปลว่าส่วนใหญ่แล้วบอกเลย 99% จะมีพระอาทิตย์ทรงกฎ โอ้มีจริงๆด้วย มีจริงๆด้วย ขอบคุณเจ้าค่ะ ขอบคุณเจ้าค่ะ กลับไปไหว้แม่กัน กลับไปไหว้แม่ แอดก็จะบอกว่าทุกครั้งนะคะ คือแอดไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่บ้านเนาะ พอได้อยู่บ้านปุ๊บแอดก็จะเปลี่ยนน้ำพระ แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำของในบ้านนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วแอดแทบจะไม่ได้เอาพวงมาลัยหรืออะไรมาถวายแม่เลย หรือถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยในบ้านแอดก็จะมีเสด็จพ่อร.5นะคะทรงนั่งบัลลังก์นี่แปลว่าแอดต้องการเรื่องชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ แล้วก็สมองนะคะ แอดก็จะบูชาเห็นไหมคะว่าน้ำแทบจะพร่องเลยอะเดี๋ยววันนี้แอดอยู่บ้านแอดจะทำการเปลี่ยนน้ำและซื้อพวงมาลัยมาถวายทั้งหมด นี่คือองค์พ่อจตุคามรามเทพนะคะ ซึ่งครั้งหนึ่งท่านเคยให้เงินหลักล้านแอดเลยนะ ดังนั้นแอดก็ยังจะบูชาท่านอยู่นะคะ แล้วก็ตามด้วยพระพิฆเนศค่ะ พระพิฆเนศองค์นี้องค์นี้ องค์นี้คือองค์แรกๆที่แอดได้มานะคะ แอดยกตำแหน่งให้ท่านขึ้นสูงสุดไปเลยนะคะ แล้วองค์ที่วางอยู่ตรงนี้นะคะ มีแค่ไม่กี่องค์ที่เป็นของแอด ส่วนองค์อื่นๆนี่แอดให้บูชานะคะ แต่แอดจะนำมาวางในแท่นเดียวกัน เพื่อที่จะให้เติมพลัง พอใครบูชาแอดก็จะหยิบออกไปส่งให้นะคะ ดังนั้นพลังมาเต็มแน่นอน ส่วนพระแม่อุมานะคะ แอดครั้งแรกแอดได้องค์นี้มาค่ะ แอดได้องค์เล็กมา แล้วก็แม่ก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่แอดปรารถนา ตอนหลังมาแอดก็เลยไปบูชาองค์ใหญ่มานะคะ แล้วก็องค์เล็กๆที่วางนี่คือคนที่สั่งจองไว้นะคะ ตอนนี้เขากำลังเก็บเงินอยู่ ถ้าเก็บเงินได้แล้วหรือขอได้แล้วแอดก็จะทำการจัดส่งให้นะคะ แล้วก็องค์พระพิฆเนศองค์นี้ค่ะ ได้จากวัดสมานนะคะ ที่บอกว่าตั้งแต่แอดได้มามันโอเคมากๆกับชีวิตนะคะ ส่วนองค์เล็กนี้ก็คือองค์ที่แอดบูชาอยู่นะคะ ก็จะบอกว่าแค่นี้เองค่ะแอดไม่ได้ทำอะไรเยอะเลย ก็คือเช้ามาก็คือถ้าอยู่บ้านก็คือเปลี่ยนน้ำให้ท่าน นมก็ไม่มีด้วย เพราะว่าไม่ได้ซื้อเอาไว้ วันนี้ก็มีน้ำนะคะ แล้วก็จุดกำยาน แล้วก็ที่แอดทำอยู่ก็คือแอดจะเปิดบทสวดพระแม่อุมาถวายท่านทุกเช้า ถ้าได้อยู่บ้านนะคะ หรือก่อนออกไปทำงานแอดก็จะเปิดบูชา ก็จะมีปาฏิหาริย์ดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตแอดมิน เพียงเท่านี้เองค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรเยอะเลย ไม่ต้องมีโอ้โหเครื่องเซ่นเครื่องไหว้นู่นนี่นั่นนนบอกเลยว่าบุญค่ะ เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้นะคะ ท่านอิ่มบุญค่ะ แล้วสิ่งที่ท่านต้องการมากที่สุดก็คือการที่เราเป็นคนดี การที่แอดทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน เดินทางไปที่ต่างๆ แนะนำทางออกให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แล้วก็ ช่วยเหลือเพื่อนที่เขาลำบาก นี่แหละค่ะ แล้วเวลาแอดทำปุ๊บ แอดส่งบุญหาท่าน เพียงเท่านี้เองค่ะ แอดก็จะเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตเยอะมากๆเลย อย่างที่เรื่องพระอาทิตย์ทรงกฎ บอกเลยบางคนเกิดมาชีวิตนี้ไม่เคยเห็นพระอาทิตย์ทรงกฎ แต่แอดมินจะได้เห็นตลอดตลอด แล้วบางครั้งก็ขึ้นเฉพาะที่บ้านแอดมิน หรือขึ้นตรงเฉพาะที่บริเวณที่แอดมินทำพิธี คนอยู่ใกล้จากนั้นประมาณ 10 กิโลยังมองไม่เห็นเลย ซึ่งเราบอกเฮ้ย พระอาทิตย์ดวงเดียวกันนะ อยู่ห่างกันแค่ 10 กิโลทำไมคุณไม่เห็นหรอ ของฉันชัดเจนมากเลยนะ เขาบอกว่าของเขาท้องฟ้าโปร่ง แต่ไม่มีพระอาทิตย์ทรงกฎ ซึ่งบางคนก็แซวว่าแอดใช้แอปอะไรคะ <laughs> มีหลายคนนะแซวบอกใช้แอปอะไรคะ ตอนหลังมาแอดก็เลยต้องเป็นแนวถ่ายวิดีโอนะคะ เพื่อที่ว่าทุกคนจะได้ไม่สงสัยว่าเฮ้ย ถ้าเป็นภาพนิ่งเนี่ย มันกลายเป็นว่าเฮ้ยแอดอาจจะเอาภาพของคนอื่น หรือเอาภาพตอนอื่นมาลงนะคะ ดังนั้นตอนหลังๆมาแอดเลยตัดการถ่ายเป็นวิดีโอเลยแล้วกันสดๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นว่า ถ้าคุณบูชาสิ่งถูกต้อง คุณทำสิ่งถูกต้องอะค่ะ ไม่มีอะไรเยอะเลย ไม่ต้องทำเยอะเลย แต่ปาฏิหาริย์เต็ม 100% อย่างวันนี้แม่ก็วันนี้วันพฤหัสนะคะ เป็นวันครู ใครนะคะที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบ้าน มีพ่อแก่ มีครูบาอาจารย์ มีเทพยดาต่างๆอยู่ในบ้านนะคะ ให้คุณจัดหมากพลูผลหมากรากไม้หรือหมากพลูหรือว่าแค่เปลี่ยนน้ำจุดธูปถวายท่านเพียงเท่านี้แหละค่ะ ท่านไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเลย โอ้ดีใจจังเลยมีพระอาทิตย์ทรงกลดด้วย งั้นคลิปนี้แอดจะเผยแพร่นะคะเนาะ <laughs> ตอนแรกกังวลว่าเฮ้ยถ้าออกไปแล้วไม่เจอพระอาทิตย์ทรงกลดแอดจะลบคลิปทิ้ง <laughs> ตอนนี้ไม่ลบแล้วนะคะ <laughs> งั้นเดี๋ยวแอดเผยแพร่เลยนะคะเนาะ ขอให้ทุกคนเฮงๆโชคดีค่ะ ขอบารมีองค์พระแม่อุมาเทวี ขอองค์พระบารมีองค์พระพิฆเนศที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอได้โปรดประทานพร ประทานความเจริญรุ่งเรือง แสงสว่างนำทางชีวิตแก่ลูกศิษย์ทุกๆคนที่กดไลค์กดแชร์ ส่งความรู้นี้ให้แต่เพื่อนมนุษย์ด้วยกันด้วยเทอญ โอม